บทสาธยาย เรื่อง ปริวัฏฏสูตร ตอนที่ 1 ญาณมีปริวัฏ 3 หนทางสู่การปฏิญาณความเป็นพุทธะ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวารวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสก อุปายวรรค เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำสู่ ปริวัฏฏสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่ 4 แห่งอุปายวรรค แต่เนื่องจากพระสูตรนี้มีความยาวและสำคัญยิ่ง เราจะแบ่งการสาธยายออกเป็นสองภาค โดยในวันนี้จะเป็นภาคแรก คำว่า ปริวัตตะ มีความหมายว่า การวน การเวียนรอบ หมุนรอบ ในบริบทนี้จึงหมายถึง การวนรอบของพระญาณในการรู้แจ้งอริยสัจสี่ นี่คือพระสูตรที่เปรียบเสมือนคำประกาศ การตรัสรู้อย่างเป็นทางการของพระพุทธองค์ เป็นการย้อนรำลึกและเปิดเผยถึงมาตรฐานและเงื่อนไขที่ทำให้พระองค์สามารถปฏิญาณพระองค์เองได้ว่า เป็นผู้ตรัสรู้ซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณโดยชอบด้วยพระองค์เอง และเงื่อนไขนั้นก็คือการที่พระญาณของพระองค์ได้รู้ยิ่งซึ่งอุปทานขันธ์ห้าโดยเวียนรอบสี่ตามความเป็นจริง หัวใจของพระสูตรนี้คือการอธิบายถึงญาณทัสนะอันมีปริวัฏ 3 อาการ 12 อันเป็นเงื่อนไขแห่งการตรัสรู้ เรื่องราวได้เกิดขึ้น ณ พระเชตวันมหาวิหาร พระผู้มีพระภาคได้ตรัสซึ่งพระดำรัสอันยิ่งใหญ่ ที่สะท้อนถึงการเดินทางทางปัญญาของพระองค์เอง 1. คำประกาศแห่งการตรัสรู้ พระองค์ตรัสว่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย ตราบใดที่เรายังไม่รู้ยิ่งซึ่งอุปทานขันธ์ห้าโดยเวียนรอบสี่ตามความเป็นจริง ตราบนั้นเราก็ยังไม่ปฏิญาณว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างยอดเยี่ยมในโลก แต่เมื่อใดเลที่เราได้รู้ยิ่งซึ่งอุปทานขันธ์ห้าโดยเวียนรอบสี่ตามความเป็นจริงแล้ว เมื่อนั้นเราจึงปฏิญาณว่าเป็นผู้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอย่างยอดเยี่ยมในโลก 2. การไขความว่าด้วยการเวียนรอบสี่ การเวียนรอบสี่ในที่นี้ก็คือการรู้ยิ่งหรืออัปพัญญาสิในอริยสัจสี่ที่ประยุกต์ใช้กับขันธ์ห้าแต่ละขันธ์คือ รู้ยิ่งซึ่งรูปอันเป็นตัวทุกข์ รู้ยิ่งซึ่งความเกิดแห่งรูปอันเป็นสมุทัย รู้ยิ่งซึ่งความดับแห่งรูปอันเป็นนิโรธ และรู้ยิ่งซึ่งปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูปอันเป็นตัวมรรค และทรงแสดงในทำนองเดียวกันนี้กับขันธ์ที่เหลือทั้งหมดคือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ โยมอาจจะสงสัยว่า ในเมื่อมีสี่ข้อ เหตุใดจึงไม่เรียกว่าปริวัติสี่ นี่คือจุดที่เราจะต้องนำความรู้จากพระสูตรอื่น คือ ธรรมจักรกับปวัตตนสูตรมาประกอบ ในพระสูตรนั้น ทรงแสดงว่าญาณในการรู้อริยสัจแต่ละข้อนั้น มีปริวัติหรือการวนรอบถึงสามรอบคือ สัจจญาณ คือการรู้ว่า นี่คือทุกข์ นี่คือสมุทัย นี่คือนิโรธ และนี่คือมรรค กิจญาณ คือการรู้ว่า ทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง และมรรคควรเจริญ กตญาณ คือการรู้ว่าได้กำหนดรู้ทุกข์แล้ว ได้ละสมุทัยแล้ว ได้ทำให้แจ้งซึ่งนิโรธแล้ว และได้เจริญซึ่งมรรคแล้ว เมื่อนำปริวัติสามนี้มาคูณกับอริยสัจสี่ข้อ จึงเกิดเป็นญาณทัสนะอันมีปริวัติสามอาการ 12 อันเป็นพระปัญญาแห่งการตรัสรู้ที่สมบูรณ์ การเวียนรอบสี่ในพระสูตรนี้ จึงเป็นการกล่าวโดยย่อที่หมายถึงญาณหยั่งรู้ในอริยสัจทั้งสี่ข้อนั่นเอง 3. การจำแนกอริยสัจสี่ในขันธ์ห้าโดยพิสดาร จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงแสดงธรรมโดยละเอียดพิสดารเป็นครั้งแรกในขันธสังยุตนี้ ถึงอริยสัจสี่ที่เกี่ยวกับขันธ์ห้าแต่ละขันธ์ ในภาคแรกนี้ เราจะพิจารณาที่รูปูปาทานขันธ์เป็นตัวอย่าง ทุกขสัจหรือตัวรูปคือ มหาภูตรูปสี่และรูปที่อาศัยมหาภูตรูปสี่ สมุทัยสัจหรือเหตุเกิดรูปคือ อาหารเป็นสมุทัย นิโรธสัจหรือความดับรูปคือ ความดับแห่งอาหาร มรรคสัจหรือทางดับรูปคือ อริยมรรคมีองค์แปด นี่คือการชันสูตรพลิกศพให้เห็นถึงสาเหตุ และทางแก้ไขอย่างวิทยาศาสตร์ที่สุด พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบาย ขยายความไว้ว่า การรู้ยิ่งในอริยสัจสี่แห่งขันธ์ห้านี้ คือหัวใจของการตรัสรู้ อาหารที่เป็นเหตุเกิดของรูปนั้น หมายถึงกวานิงการาหาร หรืออาหารคือคำเข้าที่เจือด้วยฉันทราคะ ส่วนผู้ที่ปฏิบัติดีแล้วคือผู้ที่กำลังดำเนินอยู่บนอริยมรรคตั้งแต่ขั้นศีลไปจนถึงอรหันตมรรค เหล่านี้เรียกว่าพระเสขะ ส่วนผู้ที่หลุดพ้นดีแล้วคือผู้ที่บรรลุอรหันตผลแล้ว เหล่านี้เรียกว่าพระอเสขะ หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรภาคนี้คือ 1. การตรัสรู้คือการรู้อย่างสมบูรณ์รอบด้าน พระพุทธองค์ไม่ได้ตรัสรู้เพียงเพราะเห็นว่าสิ่งต่างๆไม่เที่ยง แต่พระพุทธองค์ตรัสรู้เพราะญาณหยั่งรู้ของพระองค์ได้วนพิจารณาอริยสัจสี่ในขันธ์ห้าครบทั้งสามรอบจนสิ้นสงสัย นี่คือมาตรฐานของสัมมาสัมโพธิญาณที่แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์พร้อมแห่งพระปัญญาคุณ 2. ทุกสิ่งมีเหตุและมีทางดับซึ่งเหตุนั้น พระสูตรนี้คือการประยุกต์ใช้หลักปฏิจจสมุปบาทเข้ากับขันธ์ห้าโดยตรง ทรงชี้ให้เห็นว่า แม้แต่รูปกายอันเป็นวัตถุ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เกิดจากอาหารเป็นปัจจัย เมื่อเราดับซึ่งเหตุ คือการบริโภคด้วยปัญญาไม่ติดในรสชาติ ผลคือความยึดมั่นในรูปกายก็ย่อมดับไป นี่คือหลักการที่ใช้ได้กับทุกขันธ์และทุกปัญหาในชีวิต 3. เกวลี ผู้ถึงความสมบูรณ์บริบูรณ์ คำว่าเกวลีที่ใช้เรียกพระอรหันต์มีความหมายว่าผู้ถึงพร้อม ผู้สมบูรณ์ ผู้ทำกิจเสร็จสิ้นแล้ว ท่านคือผู้ที่ได้ทำลายวัฏฏะ หรือวงจรของการเวียนว่าย จนไม่เหลือเหตุปัจจัยที่จะต้องกลับมาปรากฏในภพชาติใด ๆ อีกต่อไป นี่คือเป้าหมายสูงสุดที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติตามอริยมรรคโดยชอบ ในตอนต่อไป เราจะมาศึกษาการจำแนกอริยสัจสี่ในขันธ์ที่เหลือ คือ เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณ โดยละเอียดพิสดารต่อไป ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร